ประชาชนในชุมชนเขาก็กล้าแจ้ง เช่นเมื่อคืนมียิงกัน เมื่อคืนมีบ้านนี้ผัวเมียตีกันนะประชาชนเขา มั่นใจอุ่นใจในตำรวจเขาก็กล้าแจ้ง
เรื่องงบประมาณหรือ อะไรต่างๆ โดยเฉพาะประชาชนในจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณที่ ท่านเสนอนำเสนอโครงการดีๆตรงนี้ให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
งานนี้ ตำรวจทำก็จริงแต่ก็ทำเพื่อประชาชน ความสุขที่แท้จริงก็คือเป็นความสุขของประชาชน ที่จะได้รับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ตอนที่ผมทำเทศบาลนั้นน่ะ เมืองสุโขทัยเนี่ยเคยเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นอันดับสองของประเทศ ทีนี้ ในเรื่องของ ความปลอดภัยในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนั้นนะผมถือว่าเป็น หน่วยหนึ่งในการที่จะให้เกิดความ แข็งคนไม่คัดค้านเลยให้เลยแล้วท่านเชื่อไหมครับว่าธรรมดาแล้วเทศบาลเล็กๆอย่างเราเนี่ย เงินถึงเกือบ500,000 บาท ภายใน7 วันเองฮะ เพราะว่าท่านนายกก็ยังใหม่อยู่ก็เลยยังงงๆอยู่ ผมท่านภูมิกลับมาแอบกระซิบผมไปด้วยกันเอาไปพบท่านนายกท่านปลัดท่านรองปลัดมาปุ๊บ พูดเลย เราก็บอกว่าทำอย่างนี้ก็ในเมื่อเราเพิ่มแผนได้แล้วใช่ไหม เราประชุมเพิ่มแผน ผมจำได้จนเดี๋ยวนี้วันที่23 พฤษภา 30 พฤษภาผมในฐานะที่เป็น ประธานสภาเทศบาลเนี่ย เราก็สนับสนุนโดยการผ่านงบ โดยไม่มีการคัดค้านใดๆทั้งสิ้นเลย
สวัสดีครับโอ้แล้วถังแก๊สอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ถังแก๊สตรงนี้อะค่ะ
อ๋ออันนี้แหละครับ
ค่ะก็มีหายแล้วก็
นะ ได้คืน
ได้คืนภายใน2 ชั่วโมงค่ะ
ดีใจนะ ดีใจนะครับ
ดีใจมากค่ะแล้วก็มีสายด่วนจักรยานมา ก็ได้เข้าไปแจ้งให้ทราบแล้วก็ท่านก็ช่วยเหลือกันทุกหน่วยงานเลยค่ะ2 ชั่วโมง
ครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่รองผู้กำกับปผู้กำกับมาหมดนะครับนะท่านผู้การท่านรองผู้จัดการก็มาด้วยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอุ่นใจไหม
อุ่นใจมากค่ะ
อุ่นใจนะ
ตอนนี้มี ติดSmart Safety Zone
แต่มาใช่
4.0 นะคะ
4.0ครับครับอ้อ
แล้วรู้สึกว่า ดีใจขึ้นแล้วก็ทำให้แบบการหวาดกลัวอะไรก็น้อยลงค่ะ
อ่า ครับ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 โอ้เยี่ยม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 
คือรู้สึกดีใจมากค่ะ
ได้ครับได้ครับคุณป้านะแล้วขายดีไหมป้า
ขอบคุณมาก ก็เป็นบางวันนะคะช่วงนี้ค่ะ
นะครับเหรออ๋อครับแล้วขายมานานยังป้า
ตั้งแต่ ขายมานานประมาณสัก20 ปีแล้วค่ะ
โอ้แล้วกำไรดีไหม
ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็น้อยลงค่ะตั้งแต่โควิด
น้อยลงแต่ยังแต่ว่ายังกำไรอยู่
ค่ะก็ได้บ้างนิดหน่อยค่ะท่านค่ะ
นะ นิดหน่อยนะป้านะ ได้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 
ขอบคุณนะคะ
นะก็เป็นกำลังใจให้นะป้านะ
ที่มาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุก
ได้ครับคุณป้าครับขอบคุณมากครับ นะ มีอะไรผู้กำกับเขาดูแลให้อย่างดีนะ
ค่ะขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ให้
ครับ นะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากป้าครับ
ค่ะที่ดูแลประชาชนค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยมนะครับ
ขอบคุณค่ะ